อ่าเราจะทำการเปลี่ยนตัวสติกเกอร์ ที่ท่อนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ทำการสั่งตัวสติกเกอร์ที่ต้องการมาก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์อลูมิเนียมนะครับ ข้างหลังจะเป็นกาว วิธีการใช้ก็แปะทาบไปตรงๆเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ทำความสะอาดพื้นผิวก่อนนะครับ ให้ให้มีคราบมัน ก็ใช้น้ำยาเช็ดกระจก ล้างแล้วก็เช็ดเช็ด นะครับ เช็ดเรียบร้อยเสร็จมันจะมีคราบของเก่าเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็นำสติกเกอร์ที่เราแกะออกมาจากซองนะครับ ข้างหลังมันจะเป็นเทปกาวเราก็ลอกเทปกาวออกนะครับ แล้วก็ แปะลงไปได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอทำก่อน พอเราทาบสติกเกอร์เสร็จแล้วครับ เนื่องจากมันเป็นอลูมิเนียมเนาะเราก็ต้องอาศัยแรงกด เยอะหน่อยนะครับ กดแล้วก็รีด รีดให้มันแนบสนิททุกๆด้านนะครับ นะครับก็รีดนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้ถ้าถ้าพลาดเราพลาดเลยนะครับ หมายความว่าอย่าปิดอย่าติดเบี้ยวนะครับ ถ้าเบี้ยวเราก็เบี้ยวเลย ลอกออกแล้วกาวมันจะไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ต้องทิ้งเวลาสัก สองชั่วโมงนะครับ แล้วค่อยออกไปใช้